สวัสดีครับเพื่อนทางด้านเฟซทางด้านไลน์นะครับทางด้านเราซ่อมได้นะครับวันนี้เป็นพัดลม ยี่ห้อนะครับ แคมล่านะครับนี่ครับ CM แคมล่า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เรามาดูอาการกันครับว่าอาการนี้ มันเป็นอะไรหรือ ลูกค้าพม่านะครับเอามาซ่อมนะครับ ก็เสียบปลั๊กครับผม อาการก็คือมีเสียงดังเอียดเอียดนะครับ ครับ เสียงแกนขูดกับบูทนะครับ ถอดปลั๊กครับ อาการนี้ต้องรื้อนะครับรื้อออกมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนนะครับเพราะว่าพัดลมแรงอยู่นะครับแต่ว่าเสียงดังเอียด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 เหมือนเบียดกันนะครับ มาดูกันเลยครับ แล้วก็ถอดตะแกรงนะครับ ตัวนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ถอดใบออก ส่วนตัวครอบ ตัวนี้นะครับเราจะหมุนมาฝั่งนี้นะครับ คนละทางกันนะครับ เพื่อนๆ ที่ซ่อมพัดลมนะครับก็เวลาเรารื้อนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งที่เราซ่อมพัดลมนะครับหา อะไรรองพื้นนะครับอย่าวางกับพื้นปูนนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะครับเดี๋ยวไฟดูดนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ นี่ผมสาธิตวิธีการซ่อมพัดลมให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเวลาพัดลมเสียจะได้ ทำเองได้นะครับ ส่วนจุกนี้บางตัวไม่มีน็อตนะครับเป็นตัวซุปเข้าไปเฉยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยแต่ถ้าดึงไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ามันติดล็อกอยู่นะครับ ก็ มันจะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับนี่เป็นร่องนะครับเราก็ใช้กระพวงปากแบนนะครับเล็กๆเข้าไปงัดนิดนึงนะครับ งัดออกแล้วก็ค่อยๆขยับออก ขยับเอียงๆออกนี้ได้นะครับ นี่ออกยากเพราะว่า เราก็หาทางครับหมุนสองทางเลยครับ โอเคครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอ้าอย่างนี้แล้วก็เอาไขควงแหย่เข้าไปในร่องแล้วก็บิดนิดนึงนะครับ ข้างหลังแล้วก็จะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขันออก ขอบคุณทั้ง 50,000 กว่าท่านด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับจะได้ ซ่อมเป็นไปด้วยกันนะครับจะได้ เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ แกนไม่ฝืดนะครับ รู้สึกว่า ตรงนี้จะขาดไปแล้วนะครับนี่เราต้องหา ตัวล็อกมาล็อกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้หักขาดไปแล้วเราจะซ่อมไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือใช้ ตัวละ20 บาทนะครับมันเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ มัดละ20นะครับเราก็ไปซื้อมา ทิ้งไว้ก่อนนะครับตอนแรกแล้วก็สอดเข้าไปในร่องนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ มันหลุดออกมาอย่างนี้แล้ว เราต้องมัดก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนซ่อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขาดนะครับสายขาด หาร่องมัดให้ได้นะครับ ครับกันครับก็อันนี้ครับรัดไว้อย่างนี้ครับ เวลาหมุนเนี่ยได้ยินเสียงอีดอาดอีดนะครับนี่ ครับ โอเคนะครับเราก็เสร็จรัดไว้อันนึงก็พอครับก็ แค่ไม่ให้มันออกจากขดลวดนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาตะปูนะครับมาตอกตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อน นะครับตะปูดอกประมาณ2นิ้วนะครับนี่ผมตัดออกให้มันเหลือสั้น แล้วก็เคาะตรงนี้ออกนะครับทุกคลิปผมจะทำให้ดูทุกคลิปนะครับเพราะว่า เพื่อนๆบางคน ก็ดูเป็นบางคลิปนะครับบางคลิปอาจจะไม่ได้ดูเนาะ ก็ดูคลิปเดียวอาจจะซ่อมไปเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเฟือง สายรูดนะครับถ้าเกิดเราไม่ออก วิธีการนะก็หมุนน็อตออกนะครับแล้วก็อันนี้ออกแล้วก็ เราจะได้ไม่หาน็อตยากนะครับเราก็หมุนเข้าไปยก2รอบทิ้งไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาเอา ตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับเราก็หมุนออกเลย ไม่ออกนะครับเพราะแน่นอยู่ นะครับต้องหมุนแรงๆกดแน่นๆนะครับระวังมันหลุดไปที่มือนะครับ ครับ แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ หาทางแล้วก็จับให้แน่นๆนะครับ ครับทีเดียวเลยครับงั้น ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเฟืองรูดนะครับเวลาจับนะครับจับให้หนีมือนะครับจะจับกลุ่มเงี้ยเพราะถ้ามันลื่นไปจะทิ่มมือนะครับแล้วก็จับ ให้มันหนีมือแบบนี้นะครับ แต่เวลามันรูดไปมันจะได้ไม่ทิ่มมือตัวเองนะครับ นี่ครับ โอเค ก็ทั้ง4ตัวออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับบูชด้านหลังสึกหรอเยอะเลยนะครับก็เปลี่ยนแต่บูชด้านหลังก็พอนะครับ กับแกนด้านหน้าไม่มีรอยสึกก็ไม่ต้องเปลี่ยนบูชด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราก็มัดไว้3อันนะครับแล้วก็ตัดออก บูชด้านหลังจะอยู่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดสายไฟนะครับ ก็ดึงออกมาให้มันสุดโอเคถ้าสุดแล้วก็คือสุดนะครับ เสร็จแล้วก็ เราหา วิธีเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็เอาผ้านะครับมาปูไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวขดลวดมันจะโดนกับปูน จริงเราต้องมีของรองนะครับมีของรองไว้ เวลา เราซ่อมมันจะได้ไม่เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ พอเราออกเสร็จแล้วนะครับวิธีการเคาะออกนะครับ คือเคาะแรงไม่ได้เลยครับเพราะว่าช่วงบริเวณนี้นะครับบางมากและทำให้แตกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเคาะนะครับเคาะเบาๆนะครับ เบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ โอเคพอออกมาแล้วอย่างนี้ครับเราก็หงายขึ้นนะครับ ระวังสายตรงนี้ขาดนะครับเอานี้หลุดโอ้ ตรงนี้กิ๊บล็อกไม่ดีนะครับกิ๊บไม่ดีต้องซื้อไปซื้อที่ร้าน20นะครับไม่ได้มาตรฐานนะครับต้องไปซื้อที่ร้านอมรหรือ บ้านหม้อนะครับเป็นสายรัดมาตรฐานของมันนะครับ20 บาทของถูกนะครับไม่ได้มาตรฐาน ก็ใช้พอใช้ได้นะครับแต่ของเขาก็พอใช้ได้ครับแต่มันไม่อยู่นะครับนี่ อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับถ้าเกิดว่า เราใช้แบบไม่ดีนะครับ มันหลุดนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้บูทเสียนะครับเราก็เปลี่ยนบูทใหม่ ผมไม่มีบูทตัวตูดสั้นนะครับมีแต่ตัวยาวอย่างนี้นะครับผมก็ใช้ตัวตูดยาวแทนเข้าไปเลย หันมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ซับน้ำมันใส่เข้าไป แล้วก็ใช้วิธีการปิดเหมือนเดิม วิธีการของผมนะครับ ก็ใช้อะไรก็ได้นะครับเคาะให้มันเข้าไปก่อน นะครับผมใช้ตูดไขควงนี่ครับเคาะไปก่อน ให้มันเข้าไปในบล็อกก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่ละข้างก่อน อย่าแรงนะครับถ้าแรงเดี๋ยวจะเบี้ยวนะครับ นี่ รู้สึกว่าจะเอียงนิดนึงนะครับเนี่ยผมเคาะแรงไปหน่อยนะครับนี่ อาจจะเสียศูนย์นะครับเวลาเราใส่แกนอาจจะติดนะครับ ตัวนี้เป็นแกนสั้นนะครับ10รู้สึกว่าจะเป็น14นิ้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีแกน14นิ้วนะครับ ผมใช้16นิ้วแทนเลยนะครับ เดี๋ยว16นิ้วมาแทนเลยครับ ตัวนี้16นิ้วครับซื้อมา25 บาทครับตัวหนึ่ง ครับเราจะสังเกตได้ว่า หัวมันเท่ากันนะครับแต่ความยาวไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะครับใบมันจะพุ่งออกไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงนะครับ14กับ16ใส่ด้วยกันได้นะครับเพื่อนครับแต่ความยาวไม่เท่ากันนะครับ เราก็เคาะไปเหมือนเดิม ทีนี้เราก็มาวัดตรงนี้ครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ หัวมันยาวกว่ากันไม่เป็นไรนะครับ เข้าลงอีกนิดนึงนะครับ ครับ เราพยายามวัดให้มัน ได้ศูนย์มันตรงรอยเดิมมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตูดมัน ให้อยู่ในระดับเท่ากันนะครับ แต่หัวไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราก็ใส่ตัวเดิมเข้าไป ครับ14 16ใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ความยาวไม่เท่ากันนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำมันเข้าไป ใส่น้ำมันตรงบูทเข้าไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่า ก็แปะเข้าไปเลย เหมือนเดิมนะครับ นี่ตำแหน่งมัน ตำแหน่งเดิมมันนะครับ พยายามอยู่ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมน่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ใช่ โอเค ตรงนี้ครับ ตำแหน่งเดิมอยู่ตรงนี้เนาะ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะหันผิดทางครับ เพื่อป้องกันการหันผิดทาง ถ้าหันผิดทางมันจะใส่รูไม่ได้ครับ เราต้อง โอเค แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ คลิปยาวถ้าเพื่อนเข้าใจแล้วก็ เพื่อนใช้มือลูดไปข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับ หรืออยากดูไปเรื่อยๆ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อยากซ่อมพัดลมเป็นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับ ให้มันเป็นหยักๆข้างๆครับ เวลาผมลงคลิปหลังเพื่อนๆจะเห็นนะครับ วิธีการซ่อมพัดลมแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะครับ ไม่มี คำพูดที่ เป็นทางการมากนะครับ เป็นคำพูดบ้านๆนะครับ เราใช้คำศัพท์แบบพื้นๆ เวลาซ่อมพัดลมถอดปลั๊กทุกครั้งด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่บูทเข้าไป ใส่ลูกตุ้มเข้าไปนะครับ ก็ใส่มันเข้าร่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆว่า ใส่ลูกตุ้มเข้าไป โอเค แล้วก็ใส่ข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับ ข้างหน้ามันยาว เดี๋ยวผมใส่ข้างหน้าก่อนแล้วกัน มันติด นี่ติดอะไรเนาะ โอ้วันนี้รู้สึกจะฟิตมากเลยเนี่ย ไม่รู้มันฟิตอะไรนะครับ เอาแล้วสิ ข้างหน้าใส่ไม่ได้นะครับ ฟิตเกิน อ้าวข้างหลังใส่ได้เฉย แสดงว่าตอนเราเคาะไปนะครับตรงนี้หัวมันบานออกนะครับ เอาแล้วทีเราเคาะแรงเกินไปนะครับหัวบาน มันใส่ยัดเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้เราไม่ได้เคาะนะครับมันใส่ได้เฉยเลยเนี่ย แสดงว่าเราต้องหาอะไรนะครับมาตะไบตรงหัวออกก่อนนิดนึงนะครับ ครับนี่เป็นการแก้ปัญหานะครับ ติดหัวนิดเดียวนะครับติดหัวนิดเดียว ตะไบออกเลยครับนี่ใช้ตะไบก็ได้ครับหรือใช้ลูกหมูก็ได้ครับเกี่ยวออกเลยหรือไปขูดกับปูน ก็ได้นะครับขูดกับปูน ขูดกับปูนนะครับมันก็จะหัวมันก็จะเล็กลงนิดนึง ถามว่าเกลียวหายไหมมันหายแต่เกลียวนอกนิดเดียวนะครับมันก็ยังใช้ได้อยู่ เสร็จแล้วเราก็ลองเอาบูทที่ไม่ใช้นะครับมันสวมดู ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับมันติดเลย อ๋อหัวหลวมแล้วครับมาติดตรงนี้นิดนึงครับ โอ้นี่เป็นที่ของเขาแล้วครับท่านนี่ เป็นเกลียวเขาทำมาไม่ดีครับ นี่ เสียเลยครับนี่ของ เกลียวเขาทำมาไม่ดีครับไม่เกี่ยวกับเราเคาะแล้วครับ นี่ของใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่า ก็ถูออกนิดนึงแล้วกันนะครับก็แก้ไขเอา มันไม่สมบูรณ์แบบทุกอันนะครับ ผมไม่ตัดคลิปนะครับ นี่ครับเห็นไหม ติดหัวหน่อยเดียวเองครับนี่ครับมาถึงนี้ก็หลวมแล้ว นี่ครับติดตรงหัวนิดเดียวเอง ก็ถูนิดนึงแล้วกันครับ โอเคมานี่ครับใส่ได้แล้วมั้ง ให้มันหลุดตรงนี้ไปก็ใช้ได้แล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับลื่นแล้ว โอเคแล้วก็ใส่ข้างหลังครับทีนี้ ก็ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน สายมันจะสั้นเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับพยายามใส่แล้วมัน ไม่ถึงนะครับ นี่ครับมันไม่ได้สูตรของมัน โอ้ ก่อนนะครับ ต้องหาลายนะครับอันนี้ต้องหาลาย โอเค เกิดปัญหานะครับเกิดปัญหา เราใส่บูทตูดยาวนะครับทำให้บูทเกินอีกมาอีกแล้วครับปัญหาอีกเกิดขึ้นอีกครับพอแล้วครับ ครับเพื่อนครับบูทตัวนี้ยาวเกินไปนะครับมันติดนะครับมันติด เราแก้ปัญหาอีกเหมือนเดิมนะครับโดยการตัดออกนะครับ วิธีการตัดนะครับผมจะใส่ไปในแกนเก่านะครับแล้วผมก็จะกะประมาณนี้นะครับตัดออกประมาณนี้ ตัดก็ถูไปเลยครับใบเลื่อยเก่านะครับมาก็ถูขาดไปเลย ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับตัวที่เราตัดออกก็เก็บไว้นะครับมันยังมีเอาไว้ใช้ได้นะครับไว้ใช้เวลาเราลอง สั้นไปเราก็เอาไว้ลองอีกนะครับ นี่คือวิธีการซ่อมพัดลมนะครับ วิธีการแก้ปัญหาในการซ่อมนะครับไม่มีอะไรพอดีนะครับถ้าเราซ่อมแล้วมันจะขาดเกินตลอดนะครับ นะครับเราก็แกะออกตัวนี้เก็บไว้นะครับเก็บไว้ เราแค่นี้พอ โอเคแล้วก็สวมเข้าไปที่เดิม สวมเข้าไปเลยครับ ใส่ตัวนี้รองด้วยนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปดูนะครับว่า มันความยาวมันได้กันหรือเปล่านะครับมันพอดีกันหรือเปล่า เกินมาเยอะเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันยังติดอยู่เราก็เอาออกมาตัดอีกนะครับ โอเคน่าจะได้แล้วครับ พอดูแล้วระยะชักพอดีนะครับดูนะครับระยะชัก เห็นไหมครับเดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับระยะชักนิดนึงพอดี หมุนโอเคหมุนคล่องตัวดีนะครับไม่ติดอะไร เราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ครับวิธีการไล่นะครับก็ เราขันนี่แน่นนะครับขันฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขันฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ขันฝั่งนี้ ขันเสร็จนะครับเราก็ลองมาเคาะแล้วก็หมุนดูครับถ้าหมุนตามได้2รอบหรือรอบนึงก็โอเคแล้วครับแล้วก็ชักดูว่ารอบมันได้นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ใบนะครับใส่ใบแล้วก็ใส่ ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับว่าน็อตเรายังอยู่ก็เราไม่ต้องไป หาน็อต นะครับถ้าเกิดว่าเราไปวางที่อื่นบางทีหายนะครับแล้วก็จะทำให้เราต้องเสียเวลาไปหาน็อตมาใส่ใหม่นะครับ เสียเวลาเลยครับเวลาหาน็อตมาใส่ใหม่หายากจริงนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรนะครับไว้สำรอง โอเคเสร็จแล้วใส่แกนไม่ใช่ใส่แกนครับใส่ล็อกนะครับตัวล็อก ใส่ตัวล็อกเสร็จแล้วก็ประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเลยดีกว่านะครับ ครับเพื่อนครับปัญหาก็คือเวลาเราใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ยาวเยอะเลยนะครับเวลาใส่ปุ๊บเข้าไป เหลือเยอะเลยครับ นี้แบบนี้ เราก็ต้องหาอะไรมาลองนะครับหมายถึงว่า ต้องใส่บูทเพิ่มไปอีกสักหนึ่งตัวนะครับบูทเก่านะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดูก่อนครับว่ามันโดนตะแกรงข้างหน้าหรือเปล่านะครับ บุดหวิดนะครับบุดหวิดมากเลยนะครับเหมือนจะโดนด้วยเนี่ย จะผ่านหรือเปล่านะครับตรงนี้โดนนะครับ ใบโดนนะครับเพราะว่านี่ยาวนะครับนี่เหมือนใบจะโดนตรงนี้ด้วย โดนนะครับแบบนี้ต้องโดนตะแกรงแน่เลยครับแก๊กแก๊กแก๊ก เดี๋ยวลองเอาบูทเก่ามาใส่ดูนะครับ บูทแบบนี้นะครับใส่เข้าไปก่อน ยังยาวอยู่ มันเป็นของจีนนะครับถ้าของจีนจะทำยากแบบนี้แหละครับ ใช้ที่มีตูดดีกว่านะครับ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ แรงเกินไปนี่ใส่ตัวมีตูดนะครับเข้าไป โอเค พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ฝาปิดเข้าไปนะครับ โอ้โห ฝาปิดก็รู้สึกว่ามันจะเข้ายากนะครับ รู้สึกว่าจะดัดแปลงกันบานเลยครับตัวนี้ โอเคต้องหมุนให้แน่นนะครับถ้าหมุนไม่แน่นนะใบหลุดออกมานะครับ นี่ครับหมุนจนไม่ไปครับ โอเคแล้วลองใส่นี้ดูครับว่ามันจะติดตะแกรงหรือเปล่านะครับถ้าติดก็ต้องหาวิธีใหม่นะครับ ถ้ามันติดตะแกรงก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ นี่เราต้อง อาจจะไปหาตัวใหม่มานะครับ โอเค ดูแล้วไม่น่าติดนะครับเดี๋ยวมาลองเสียบดูเลยครับ เสียบปลั๊กครับผม เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็มาลองเปิดดูนะครับ โอเค เปิดเบอร์หนึ่งก่อนครับป้าบเข้าไปอ้าวเงียบ เรียบร้อยครับอย่างนี้สายขาดค่อนข้างจะชัวร์นะครับ ตอนที่เราทำสายขาดหรือเปล่านะครับ อ้าวไม่ใช่นี่ครับ ปุ่มหนึ่งไม่มีปัญหาปุ่มหนึ่งครับ โอเคนะครับความดังเยียดๆหายไปแล้วครับผม ครับสายปกติได้นะครับ นี่ครับเบอร์2เบอร์3ครับ เบอร์3แรงมากครับ เบอร์หนึ่งมีปัญหาครับเบอร์หนึ่งกดไม่ได้ครับ เบอร์หนึ่งไม่ติดครับ ต้องแก้ไขเบอร์หนึ่งให้ลูกค้าอีกครับแบบนี้ นี่ครับ เสียงดังเยียดๆหายไปแล้วครับก็คือว่าผ่านนะครับแบบนี้ นี่ครับ ลองกดสายดูครับสายต้องครบรอบนะครับเดี๋ยวดูให้มันครบรอบนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมา ดูเบอร์หนึ่งครับว่าทำไมมันกดไม่ได้ครับเดี๋ยวเรามาซ่อมเบอร์หนึ่งกันให้ลูกค้ากันนะครับ โอเคสายครบรอบครับ เรียบร้อย ถอดปลั๊กครับเดี๋ยวเราประกอบแล้วก็มาดูข้างล่างกันครับ ครับเพื่อนครับเราก็ถอดออกมานะครับมันก็จะมีฝุ่นเกาะเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เบอร์หนึ่งครับมันกดไม่ได้ครับเราก็ต้องมาดูข้างล่างว่าเป็นสาเหตุอะไร ดูก่อนนะครับว่าเบอร์หนึ่งทำไมถึงไม่ติด นี่เราก็ถอดออกมาดูเลยครับ ครับก็ถอดน็อตออก2ตัวนะครับ นี้เราจะไป test เบอร์1กันนะครับว่าเบอร์1ทำไมมันไม่ติดนะครับ น็อตก็เก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวหายนะครับ ตัวหนึ่งหายไปแล้วครับไม่รู้หายไปไหนเดี๋ยวไว้หาครับ เห็นไหมครับว่าทำไมถึงเบอร์1ไม่ติดนะครับ ชัดเจนนะครับก็คือนี่ครับ มันเบี้ยวออกนะครับ หมายถึงว่ามันเบี้ยวออกจากตรงนี้นะครับ เราก็จับกดลงนะครับแล้วก็หันมาให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับมันเบี้ยวออกนี่ครับมันเบี้ยวเขไปอย่างนี้ครับ <coughs> กดออกก่อนครับกดเบอร์1ออกก่อนกดเลย
โอ้ยคันหัว
ก็หมุนนะครับ หมุนให้มันตำแหน่งโอเคครับใช้ได้แล้วครับนี่ ครับตำแหน่งตรงแล้วครับนี่ครับนี่ครับหมุนเข้ามาในล็อกมันจะมีล็อกกดลงนะครับ เรากดมันจะสัมผัสนะครับ โอเคใช้ได้แล้วครับแค่นี้เอง ประกอบครับผมครับเพื่อนครับเมื่อกี้เบอร์1กดไม่ได้เนาะเราก็หันเข้าตำแหน่งเดิมก็ลองเสียบปลั๊ก แล้วก็กดเบอร์1ดูครับโอเคครับเบอร์1หมุนแล้วครับผมนี่ หมุนปกตินะครับเบอร์1หมุนปกติแล้วครับผม เบอร์2เบอร์3แรงเท่าเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงคางแล้วครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ถอดปลั๊กส่งลูกค้านะครับสำหรับเครื่องนี้ครับเพื่อนถามกันมาว่า เราคิดราคากับลูกค้ายังไงครับ สมมุติว่าเราซื้อตัวนี้มา25 บาทนะครับแล้วก็บูตตัวละ10 บาทนะครับ ทุนมันก็ประมาณ35 บาทบวกค่าแรงเพิ่มอีก100 บาทนะครับก็คิดไป140 บาทนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับก็ทำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราได้100นะครับก็ถือว่า ถ้าเราทำโอก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง100เนาะอันนี้เราทำครึ่งชั่วโมงได้100ก็ถือว่าคุ้มนะครับโอเคนะครับก็ วิธีการซ่อมพัดลมนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหลัง ผมลงอะไรเพื่อนๆจะได้เห็นอีกนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ